ตอนที่เจ็ด อะไรที่เรียกว่าชั่วร้าย ร่างจำแลงของค่ายกลปราบเซียนเริ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว แม้ว่าลำตัวของมันจะมีขนาดใหญ่ แต่ความไวของมันไม่อาจมองเห็น ชิง เสี่ยวเฮยถูกชักออกจากฝัก ก่อนที่ปิงปิงจะวาดปลายกระบี่ไปกลางอากาศ จนเกิดเป็นกำแพงหนา ปัง การประทะกันครั้งแรกถึงกับทำให้กำแพงป้องกันเกิดรอยร้าว ปัง รอยร้าวเริ่มแผ่กระจายขึ้นเรื่อยๆ เห็นเช่นนั้น หว่างคิ้วของปิงปิงย่นเข้าหากันเล็กน้อย วาดปลายกระบี่เป็นสัญลักษณ์บางอย่าง ประกายแสงเงินยวง แวววับบาดลึกเข้าไปในดวงตา จนผู้คนไม่อาจมอง เหล่าทหารขององค์จักรพรรดิและคนตระกูลโหล พากันอุทานออกมาด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะรีบหลับตาลง ปัง แครก กำแพงป้องกันแตกกระจาย พร้อมกับร่างใหญ่โตพุ่งเข้ามาหาปิงปิงอย่างรวดเร็ว ร่างบอบบางกระโดดขึ้นไปกลางอากาศ เพื่อหลบการโจมตี แต่ไม่นึกว่าหางของมันจะตวัดตามมา ปิงปิงสะกิดปลายเท้าบนหลังของสัตว์ปีศาจ กระโดดตีลังกากลับหลัง ลงมาที่พื้นอีกครั้ง การต่อสู้ประชิดตัวเช่นนี้ แทบไม่มีเวลาให้ใช้ทักษะ หรือรายคาถาเวท ความรวดเร็วของร่างจำแลงค่ายกลนับว่าไม่ธรรมดา สมแล้วที่เรียกว่าค่ายกลปราบเซียน เจ้าตัวนี้น่ารำคาญจริง น่าเบื่อชะมัด เจ้าก็รีบๆฆ่ามันเสียที อย่ามัวเล่นอยู่ ปิงปิงถึงกับมุมปากกระตุก เมื่อได้ยินเสียงของเสี่ยวเฮย ความจริงนางสามารถจัดการค่ายกลนี้ได้ง่ายดาย ก็แค่ฆ่าทหารที่ควบคุม เพียงแต่ต้องการศึกษามันสักเล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่เหมือนว่านางจะทำให้กระบี่ในมืออารมณ์เสียเข้าให้แล้ว ร่างบอบบางขยับวูบเดียว ก็หายไปจากสายตาผู้คน ก่อนจะปรากฏตัวกลางอากาศ เหนือศีรษะเหล่าทหารขององค์จักรพรรดิ ปลายกระบี่วาดเพียงทีเดียว เลือดก็นองท่วมพื้น ร่างของบุรุษยี่สิบกว่าร่าง นอนตายเกลื่อนพื้น พูดไปเหมือนช้า แต่ความจริงใช้เวลาทั้งหมดไปไม่ถึงสามสิบลมหายใจด้วยซ้ำ เสียงโลหะกระทบพื้นดังเกรียวกราว เงาสัตว์ยักษ์เริ่มจางหายไป ปิงปิงลอยตัวอยู่กลางอากาศด้วยท่าทางนิ่งสงบ เหลือบมองไปยังกลุ่มคนเบื้องหน้า คนพวกนี้เจ้าไม่ต้องรีบฆ่าหรอก เดี๋ยวพวกมันก็ตายแล้ว จบคำของเสี่ยวเฮย เสี่ยวไปที่ไม่รู้ว่าบินมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ลงมาเกาะบนบ่าของเด็กสาว ปิงเอ๋อ ถ้าหากลงมือสังหารพวกมัน พวกเราคงถูกไล่ล่าเป็นแน่ ปล่อยให้ปีศาจหมาในจัดการเถิด แล้วเราค่อยลงมือกำจัดปีศาจนั้นอีกที เจ้าจะได้มีข้ออ้างไปรับรางวัลด้วย อ้อ ตระกูลโหลร่ำรวยไม่น้อย ตอนนี้พวกเรากำลังขาดแคลนไม่ใช่หรือ ปิงปิงได้ยินเช่นนั้น ก็ตาเป็นประกาย ว่าแต่คนพวกนี้จะไม่ส่งข่าวเข้าวังหรือ เฮ้อ เจ้าก็ถามอะไรโง่ๆ จะเหลือหรือ ไอ้พวกนี้มันตาขาวจะตาย ป่านนี้ในวังคงจะรู้เรื่องของเจ้าหมดแล้วล่ะ เสี่ยวเฮ้ย แค่นเสียงอย่างดูถูก พร้อมกับฝักกระบี่ค่อยๆปรากฏขึ้นมาดังเดิม เรื่องนั้นไม่ต้องไปสนใจหรอก ดีเสียอีก พวกเราจะได้เข้าใกล้เจ้าจักรพรรดินั้นโดยไม่ต้องเปลืองแรง ด้วยความที่เด็กสาวนิ่งไปนาน ผู้นำตระกูลโหล พร้อมกับเซียนชราถึงได้หายใจคล่องขึ้น เออ ทท่านแม่ทัพ ปิงปิง หรี่ตามมองชายวัยกลางคนที่กำลังยกสองมือคำนับหันมาทางนาง จนอีกฝ่ายออกอาการหวาดกลัว ถอยหลังไปก้าวใหญ่ พร้อมกับค่อมตัวลงต่ำกว่าเดิม คะ คือ ได้โปรดอภัยให้ความโง่งมของพวกข้าด้วย เหตุใดข้าต้องให้อภัยพวกเจ้า เออ พวกเราไม่ได้มีเจตนาสังหารท่านเลย เพียงแต่ ปิงปิง ไม่รอให้ผู้นำตระกูลโหลเอ่ยจบ ก็โบกมือสั่งให้อีกคนหุบปาก ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเฉยชา ช่างเถิด ไม่ต้องพล่ามมาก ตอนนี้ข้าทั้งตกใจ เสียขวัญ เหน็ดเหนื่อยจากการต่อสู้ พวกเจ้าสมควรต้องชดเชยให้ข้า อีกอย่าง ข้ามาสมัครเป็นทหารรับจ้างเพื่ออะไร พวกเจ้าคงรู้ดี ไม่ใช่ว่าลงมือฆ่าแต่ละครั้ง ต้องได้ค่าตอบแทนหรอกหรือ นี่ข้าฆ่าคนไปยี่สิบกว่าคนแล้ว พวกเจ้าจะว่าอย่างไร คำพูดของปิงปิง ถึงกับทำให้ใบหน้าผู้นำตระกูลโหล และเซียนชราแข็งค้าง รวมไปถึงผู้คนในตระกูล มีขั้นเซียนที่ไหน ที่จะทำตัวไร้เกียรติได้อย่างน่าไม่อายเช่นนี้ อันใดคือฆ่าคนต้องได้ค่าตอบแทน ไม่ใช่ว่านางเพิ่งสังหารคนของพวกเขาไปหรอกหรือ แต่ก็อย่างว่า ผู้ที่แข็งแกร่งกว่า ย่อมถูกเสมอ โอ้ ท่านแม่ทัพกล่าวได้ถูกต้องแล้ว ฆ่าคนก็ต้องได้ค่าตอบแทน มิผิดมิผิด ตระกูลโหลของข้ายินดีจ่ายตามที่ท่านต้องการ ขอเพียงท่านไม่ถือโทษตระกูลโหลของข้าก็พอ ข้าเป็นถึงเซียน จะคิดเล็กคิดน้อยอย่างนั้นได้อย่างไร ท่านผู้นำตระกูล อย่าได้กังวลไปเลย ข้าเป็นคนใจคอกว้างขวางออกจะตาย ปิงปิง เอ่ยจบก็ฉีกยิ้มกว้าง ใบหน้าและท่าทางแลดูสูงส่งจริงใจ แต่ในสายตาของคนตระกูลโหลกลับดูน่าขนลุกเสียมากกว่า ในที่สุด ตระกูลโหลก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนให้ปิงปิง ในราคาที่สูงลิบลิ่วด้วยความปวดใจ และยังต้องจัดเรือนพักหรูหราให้นางหนึ่งหลัง เพื่อให้นางรอปราบปีศาจ เรียกว่างานนี้มีแต่เสียกับเสีย ไหนเลย โหลฟางเหมียนจะยอม ข้าต้องจับนางเด็กนั่นส่งเข้าวังให้ได้ พอกลับมารวมตัวกันในห้องโถง ชายวัยกลางคนก็เอ่ยเสียงเหี้ยมเกรียม ส่วนปิงปิง เวลานี้กำลังนั่งมองหินปานระดับสูงในกล่องมิติด้วยความพึงพอใจ อะไรที่เรียกว่าชั่วร้าย คงต้องถามเสี่ยวเฮยแล้ว เพราะมันคือผู้ที่รู้ดีที่สุด เวลานี้ชายหนุ่มใบหน้าหล่อเหลา ต้องมานั่งจ้องตากับเจ้าหมาน้อยอัปลักษณ์ด้วยความหงุดหงิด เพราะเพิ่งถูกจอมมารเฉิงชิวโยนออกมาจากห้องนอนของปิงปิง นี่เจ้าหมาพันทาง เจ้าแยกคำว่าน่ากลัวกับน่าเกลียดออกไหม ฮะ ข้าต้องแยกได้สิ ข้าไม่ได้โง่นี่ สุนัขน้อย ยืดอกด้วยความภูมิใจ ยิ่งทำให้เสี่ยวเฮยเห็นแล้วหงุดหงิดเข้าไปใหญ่ ถุย เจ้าโง่ นี่มันน่าเกลียด ไม่ใช่น่ากลัว หา ไม่จริงมั้ง ไม่จริงบิดาเจ้าสิ เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวนี้ เสี่ยวเฮยถึงกับอยากจะเตะโด่งไอ้หมาตรงหน้าออกไปไกลๆ เพราะคืนนี้พวกเขาจะต้องลงมือ ความจริง แผนการที่ไม่ได้ยุ่งยาก เพียงแค่ต้องการให้มีพยานรู้เห็นว่าปีศาจหมาในเป็นผู้ลงมือก็แค่นั้น แต่มันจะยุ่งยากก็ตอนที่ เจ้าหมานี่ ดันแปลงกายให้น่ากลัวไม่ได้เสียทีนี่แหละ รอมาครึ่งค่อนคืน จนกระทั่ง ราชามารเฉิงชิวมาถึง เจ้าตัวดีถึงกลายเป็นปีศาจน่ากลัวได้ ทุกอย่างเตรียมพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วขอรับ เสี่ยวฮุย เจ้าแค่ไปพาร่างผู้นำตระกูลโหลออกมาก็พอ เสี่ยวฮุย ผู้ใดหรือนายท่าน ก็เจ้านั่นแหละ จากนี้ก็ใช้ชื่อเสี่ยวหุยก็แล้วกัน ปิงเอ๋อของข้าจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาตั้ง ไหนๆก็มีขาว มีดำแล้ว เจ้าก็เป็นเทาไปก็แล้วกัน อ้อ ข้าคือหมาสีเทา ดียิ่ง ต่อไปข้าจะแปลงเป็นหมาสีเทา ฮ่าฮ่า เฉิงชิวกับเสี่ยวเฮยได้ยินเช่นนั้น ก็ถึงกับต้องกรอกตามองบน ก่อนที่ราชามารจะหรี่ตามองลูกน้องปัญญาอ่อนของตัวเอง โอ้ แห่ ข้าน้อยจะไปเดี๋ยวนี้ขอรับ สุนัขสามหัวลำตัวเป็นเกล็ด หายวับไปอย่างรวดเร็ว ทันทีที่พูดจบ พอเหลือเพียงสองคน เฉิงชิวก็หันมาหรี่ตามองเสี่ยวเฮยบ้าง จนผู้ที่ถูกมองขนลุกขนชัน ต้องรีบคืนร่างกลับเป็นกระบี่ ก่อนจะบ่นกับตัวเองในใจ จอมมารขี้อิจฉาเอ้ย ข้าไม่ได้ปรากฏตัวต่อหน้าปิงปิงเสียหน่อย ถึงแม้ว่ามันจะบ่น แต่ก็ยังยอมให้เฉิงชิวขึ้นมาเหยียบอยู่ดี ก่อนที่ทั้งคู่จะบินหายไป จะมีใครรู้บ้าง ว่าเวลานี้ ท่านราชามารผู้ยิ่งใหญ่ไม่สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ นอกเสียจากจะกลับร่างเป็นนก เพราะขั้นพลังเพิ่งจะอยู่ขั้นปราณยุทธระดับห้า เสี่ยวเฮ้ย พาเฉิงชิวลอยไปจนถึงใจกลางค่ายกล ที่อยู่บนท้องฟ้าเวทกลืนกินถูกเรียกมาใช้ ไม่นาน ลูกไฟแสงสีต่างๆ ก็เริ่มทยอยลอยออกมาจากพื้นที่ปกครองของตระกูลโหล พุ่งขึ้นมาบนท้องฟ้า มีเพียงสองคนเท่านั้นที่ยังหลับไม่รู้เรื่องรู้ราว คนแรกย่อมเป็นปิงปิงที่ถูกเฉิงชิวขับกล่อมด้วยเวท ส่วนคนที่สองคือพยานรู้เห็นอย่างผู้นำตระกูลโหล เมฆดำปกคลุมไปทั่วท้องฟ้า ลูกแสงมากมายหลั่งไหลเข้าไปในร่างของเฉิงชิวไม่ขาดสาย ผมสีแดงเพลิงถูกลมพัดปลิวไสว ไม่นานทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ เฉิงชิวมองสำรวจตัวเองอย่างไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก เฮ้อ พลังที่ได้น้อยเกินไป ยังไม่เทียบเท่าปราณยุทธระดับหกด้วยซ้ำ เสียเวลานอนกอดปิงเอ๋อหมด ไปกลับกันได้แล้ว เสี่ยวเฮ้ยนึกอยากจะลองโยนท่านราชามารผู้นี้ทิ้งยิ่งนัก หากจะพูดเรื่องขั้นพลัง เวลานี้เสี่ยวเฮ้ยถือว่ามีขั้นพลังสูงที่สุด แต่ติดตรงที่มันไม่กล้า เพราะใดๆในโลกที่เรียกว่าชั่วช้า ยังเป็นได้แค่ฝุ่นใต้ฝ่าเท้าของเฉิงชิว แผนการที่เหลือก็คือทำให้ปิงปิงและผู้นำตระกูลโหลคิดว่าปีศาจหมาในอารวาสฆ่าล้างผู้คน และให้นางช่วยโหลเย่าเหมียนไว้ได้ทัน เพื่อที่จะให้ผู้นำตระกูลโหลเป็นพยานปากเอก ซึ่งทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี ถึงแม้ว่าปิงปิงจะรู้สึกไม่ชอบมาพากลอยู่บ้าง แต่ก็คร้านจะสนใจ เพราะคนพวกนี้ไม่ได้มีน้ำใจไมตรีอะไรกับนาง แต่เรื่องที่ปิงปิงสนใจจริงๆก็คือ เจ้าสุนัขน้อย ที่ชื่อเสี่ยวฮุย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ยามที่นางเห็นเสี่ยวหุยทีไร มักคิดไปถึงลูกหมา ที่นางเคยช่วยจนตัวตายนั่นทุกที ปิงเอ๋อ ข้าเมื่อยแล้วอ่ะ นวดตัวนวดปีกให้หน่อยนะ พอเห็นปิงปิงเอาแต่จ้องเจ้าหมาน้อย นกขี้อิจฉา ก็ถูไถหัวดำเมื่อม ลงบนซอกคอขาวผ่อง เอ่ยด้วยเสียงออดอ้อน ทำให้ปิงปิงต้องหันมาสนใจมัน เอาไว้ จัดการเรื่องที่นี่เสร็จ เดี๋ยวพวกเราค่อยกลับไปนวดกันในหอภารกิจดีหรือไม่ ดีดี อาบน้ำด้วยนะ <laughs> เจ้าค่ะ ท่านเสี่ยวไปผู้ยิ่งใหญ่ ภาพของทั้งสอง ทำให้เจ้าหมาตาโปนถึงกับปากอ้าค้าง น้ำลายไหลหยด เป็นองครักษ์ข้างกายราชามารมาหลายพันปี เพิ่งจะรู้ว่าที่แท้เจ้านายของมันก็มีมารยาสาไถมากกว่าสตรีเสียอีก ป๊อก โอ้ย จนกระทั่งมันถูกกระบี่เคาะเข้าที่หัว ปากถึงหุบลงได้ เจ้าไม่ต้องรีบประหลาดใจไป นี่มันแค่เริ่มต้น อยู่ไปนานๆ เดี๋ยวก็รู้เองแหละ เสี่ยวเฮ้ย ที่เข้าใจความรู้สึกของปีศาจหมาในได้เป็นอย่างดี เอ่ยปลอบมันด้วยความเห็นใจ แต่ก็มีเรื่องหนึ่งที่ทำให้เสี่ยวเฮ้ยนึกดีใจขึ้นมา เพราะจากนี้ไปคงไม่ได้มีแต่มันแล้ว ที่จะถูกโยนออกนอกห้อง